แป๊บครับ โอเค ทำนี้แล้วกัน แป๊บครับ แป๊บครับ สักครู่ สักครู่ จะมีตัวช่วยครับ อ่ะ เดี๋ยวมันตามมือถือมาอยู่ แป๊บนึงครับ สักครู่ สักครู่ ขอเวลาแป๊บนึง บานๆครับ บานๆ ไลฟ์แบบบานๆ 5 นาที แป๊บครับ อยู่ยัง โอเค สวัสดีครับผม ก็คืนนี้มาพิเศษนิดนึง พอดีผมทำช่อง YouTube ไปอีกนึง ทำไปนานแล้วกับ YouTube นี่ ช่วงหลังนี้ก็ไม่ค่อยได้เอาวิดีโอไอ้ลงไปแต่ใดนัก ส่วนมากก็จะอันไปไลฟ์ผ่าน TikTok อันไปไลฟ์ผ่าน Facebook ได้มากกว่า วันนี้พิเศษครับผม พิเศษ วันนี้ขออนุญาตไลฟ์ YouTube นิดนึง ทำ YouTube ให้มันมีความเคลื่อนไหวนิดนึง วันนี้ทั้งวันครับผม ตั้งแต่แรกเช้า สำนักข่าวทุกสำนัก ช่องทุกช่อง จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับผมนะ วันนี้ผมขอแหลงเรื่องอันนี้อย่างเดียวครับ แหลงเรื่องพรรคประชาธิปัตย์กับการเลือกหัวหน้าพรรคครับผมนะ บอกไว้ก่อนนะ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางการเมือง ไม่ใช่นักวิเคราะห์ทางการเมือง ไม่ใช่มีความรู้อะไรเรื่องนี้ครับผม แต่ชาวบ้านคนหนึ่ง ชาวบ้านซึ่งก็เพิ่งมาเริ่มสนใจนี่เรื่องประเภทนี้ก็ประมาณสัก 15 ปีที่แล้ว 15 ปีแล้วผมก็เริ่มอ่านหนังสือพิมพ์เป็น เริ่มเปิดดูข่าวทางโทรทัศน์อะไรอะนะ แต่มันมาเริ่มจริงๆจังๆก็ตอนประมาณ 8-9 ปีที่แล้ว ที่ตอนว่าเราใช้โทรศัพท์เป็น ที่ตอนเราอินเทอร์เน็ตเริ่มเข้าในชีวิต อันนี้ครับผม ที่ผมจะเริ่มสนใจเรื่องนี้แบบจริงๆจังๆอะนะ บอกจริงๆแล้วกันครับผม ผมชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ไม่ใช่นักวิเคราะห์ ไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น สิ่งที่แหลงต่อไปนี้ครับผม มันก็แค่ความคิดเห็นของชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมก็เริ่มจากอันนี้หนึ่งก่อน บางทีอะนะ สมมติว่าเราหยิบโทรศัพท์มาเนี่ย สมมติว่าผมหยิบโทรศัพท์มา ถึงผมจะพูดถึงในเรื่อง สมมติว่า โอเค ผมจะพูดเรื่องนโยบายของพรรคเพื่อไทย เกี่ยวกับดิจิทัลวอลเล็ตอะไรปะเนี่ย แต่แรกนะ เราอาจจะรู้สึกแบบแปลกๆนิดนึง แต่สมมติว่าเราจะพูดเรื่องนี้ เรากลัวว่าคนอีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะไม่ชอบเรา วันหนึ่งผมอาจจะพูดเรื่องอนาคตใหม่ ผมจะชื่นชมในตัวคุณธนาธร โอเค อาจจะเป็นทางเลือกใหม่นะ ธนาธรเนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกใหม่ บางทีเราก็อาจไม่ไกล บางทีเราไม่กล้าที่จะทำตรงนั้น เพราะว่าคนอีกฝ่ายก็ไม่ชอบเรา สุดท้ายท้ายสุดสำหรับผมอะนะ วิธีการที่ดีที่สุดก็คือ พยายามทำความคิดของเรานะผม ให้เป็นอิสระนะ เพราะว่าประชาชนคนหนึ่งสามารถที่จะ สนับสนุนประชาชนธรรมดาคนถ้ามีสิทธิ์มีเสรีภาพ 100% เลยที่จะสนับสนุน แต่ใจแนวคิดฝ่ายไหนกับแนวคิดฝ่ายซ้ายหรือว่าแนวคิดฝ่ายขวาหรือว่าแนวคิดอยู่ตรงกลาง เพราะว่าประชาชนธรรมดาคุณต้องพยายามทำความคิดให้มันเป็นอิสระก่อนที่เรา จะพูดถึงใครก็ได้ แต่มันมีข้อติวิดเดียวเราพูดในมุมมองของเรานะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าคนไทยเนี่ยส่วนมาก ถ้าว่า เราไป พูดได้บางสิ่งบางเรื่องเช่นสมมติว่าผมพูดเรื่องพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ คนที่เขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นซ้ายสุดหรืออาจจะเป็นขวาสุดเขามองว่าผมไม่ใช่ก็ได้ ถ้าเขามองว่าแค่เราไม่ใช่เราอาจจะคิดไม่เหมือนเขาธรรมดามันก็คงไม่มีปัญหาอะไรแต่ปัญหาที่มันเกิดมา คือดิดก็คือว่าถ้าว่า ใครก็แล้วแต่ยกตัวอย่างง่ายๆว่าเมื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยที่มีความเห็นต่างเราทุกขั้วเราจะมองว่าเขาไม่จ่ายทันที พอเรามองว่าเขาไม่จ่ายแล้ว เราจะไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง กับผมนะต่อความคิดของเขาเราจะไปตีขาเราจะไปทำอะไรบางทีมันอาจจะกลายเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเขาไปด้วย ทำไมทางกลับกันเราไม่คิดว่านั่นมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลหรอครับสิทธิส่วนบุคคลที่เขาจะสนับสนุนใครก็ได้ที่เขาจะสนับสนุนแนวคิดฝ่ายไหนก็ได้ที่จะเรื่องของเขาตราบใดที่เขาไม่มาก้าวล่วงเราตราบใดที่เขาไม่มาอะไรเราเหมือนกัน เราจะสามารถพูดถึงแนวคิดของเราพูดถึง แนวอุดมการณ์ของเราที่เราจะสนับสนุนฝ่ายซ้ายที่เราจะสนับสนุนฝ่ายขวาที่เราจะสนับสนุนอยู่ตรงกลาง โดยที่เราพูดตามความคิดของเราพูดตามแนวหลักของเราเราไม่ไปก้าวก่ายคนอื่นว่าดีหรือไม่ดี ผมนะผมว่าในตอนแรกนี่ผมจะพยายามทำปนี้ว่ามันจะอิสระมากกว่า โอเค แป๊บครับ อ่ะ ตอนนี้นะ ผมจะยก พรรคไอ้นี้ก่อนผมจะยก ก่อนจะไปถึง การเลือกหัวหน้าพรรคของประชาธิปัตย์นะ มาถึงไอ้นี้ก่อน เลือกตั้งที่ผ่านมานี้ประมาณไม่3-4-5 เดือนที่ผ่านมานี้ พรรคก้าวไกลเนี่ยคือออกมาแรงมาก มาแรงก็ได้หรอกนะครับเล่นอย่าง Facebook ผมอยู่กับ Facebook ผมอยู่กับ Twitter ผมอยู่กับ YouTube ผมอยู่กับโซเชียลมีเดียเนี่ย ผมมันอยากทำให้แก่ท่านผมมันยังเลือเชื่อว่าก้าวไกลเนี่ยขึ้นมาได้บรรลือ แต่สำหรับผมนะพรรคก้าวไกลเนี่ย จุดเด่นอยู่ที่หนึ่งเป็นคนรุ่นใหม่เป็นความคิดของคนรุ่นใหม่ เขาจะเดินก้าวไปหาปัญหา เขาจะเล่นการเมือง โดยเจาะกลุ่มคนรุ่นปัจจุบันคนรุ่นใหม่เจาะกลุ่มเด็กประมาณสัก19 20 22 23ประมาณ25ลงมานะหรือว่าช่วงวันอาทิตย์ก่อนวิธีการของเขาคือว่าเขาจะไปเดินเข้าไปหาปัญหาก็จะทำวิธีการแบบคนรุ่นใหม่เลยนะวิธีการแบบคนรุ่นใหม่เลยแต่ว่าบางที่ มันอาจจะดู สุดโต่งไป บางเรื่องบางราวนะแต่ยังเกิดเรื่องของเขานะผมไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดีผมบอกว่าบางทีเขาอาจจะสุดโต่งไปบางเรื่องบางราวสุดโต่งไปจนว่า แทนที่ว่าอีได้คะแนนนิยมมาเป็นอันดับหนึ่งกับว่ากระแสนั้นตีกลับเข้ามา นั่นคือความเป็นก้าวไกลนะแต่ทุกวันนี้ความเป็นก้าวไกลผมว่ายังโอเคอยู่กับยุคสมัยนี้นะ มาถึงเพื่อไทย ผมว่านะ เพื่อไทยข้ามมาประมาณปี2540สำหรับผมนะช่วงนั้นเราก็ไม่ไกลโรเรื่องราวได้เราเห็นแต่เพื่อนๆนะเราเห็นในโทรทัศน์เราเห็นข้าวแต่เราตอนนั้นเราก็เฉยๆอยู่จงไว้อย่างนั้นสำหรับผมนะเด็กบ้านนอกคนหนึ่งมันจะอาจจะไม่ค่อยตรง อาจจะไม่ค่อยใส่ใจเรื่องอะไรแต่ใดปณิที พอเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคการเมือง ที่เพิ่งเกิดมา แต่เขาสามารถเรียกสร้างอุดมการณ์สร้างกลุ่มสร้างกรอะไรขึ้นมาจนมาถึงวันนี้ จากจุดนั้นจนถึงวันนี้ก็สามารถฝ่ามรสุมต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ จนมาถึงวันนี้ สำหรับเพื่อไทยนะ ถึงนี้ก็ตอนนี้สิ่งที่เขากำลังผลักดันก็คือว่าตอนนี้ก็สร้างก็รู้แล้วว่าจุดเด่นของเขาคือว่า เนี่ยพยายามสร้างเด็กขึ้นมาคนหนึ่ง เด็กคนเด็กมันค่อนข้างจบวันนี้พยายามสร้างเด็กคนทุกคนพยายามผลักดันทำนู้นทำนี้ทำนั้นเขารู้ว่าจุดยืนของเขาเขาก็วางแล้วว่าอนาคตข้างหน้าเขาอาจจะเป็น ก็เรียกอะไรกับก็วางแล้วว่าเขาจะเป็น ผู้นำเขาจะเป็นรัฐบาลก็จะเป็นอะไรก็วานไปแต่เขาวานไปนะอันคือจุดยืนของเพื่อไทยเขามีจุดยืนที่ค่อนข้างจะ แน่นอนแล้วถึงทีนี้ถึง ประชาธิปัตย์ เนี่ยเป็นพรรคเก่าแก่ มากเก่าแก่จนถึงวันนี้มันกลายเป็นสถาบันการเมืองไปแล้ว ผมนะพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคเก่าแก่จนถึงวันนี้มันเป็นสถาบันการเมืองแล้ว ถ้าเราแลเวลาจากเริ่มก่อตั้งจนมาถึงวันนี้จริงๆนะ8-9 ปีแล้วไอ้ความ8-9 ปีเนี่ยมันบ่มเพาะโดยประสบการณ์มันอะไรหลายที่หลายเรื่องสำหรับผมมันไม่แปลกเลยวันนี้ ที่ประชาธิปัตย์มาถึงจุดนึงที่ต้องมีการปรับปรุงเด็กมันมีการเปลี่ยนแปลง จากระยะเวลาวันนั้นจนมาถึงวันนี้มันเป็นปกติมากผมไปยกตัวอย่างให้มันเปิดใจนะเปิดใจเขาก็น่ารอขึ้นมันปี2540นะ ก็เข้าผ่านอยู่คิดอะไร มาข้อประชาธิปัตย์แล้วแต่อย่างน้อยวันนี้เขาอาจจะเปลี่ยนเจอมาเป็นอีเจอแต่เขาก็สามารถขับเคลื่อนเขาสามารถสร้างคนเขาก็สามารถ มีนโยบายของเขามีอุดมการณ์ของเขาไป วันนี้ประชาธิปัตย์ผมว่านะโยในแค่โยในช่วงที่การเปลี่ยนผ่าน มันมีปัญหาอยู่อย่างว่ามันเลือกตั้งครับทุกคนเห็นว่าเลือกตั้งตอนทำให้เดี๋ยวผ่านมาเนี่ยนะ ปรากฏการณ์ของก้าวไกลเนี่ย คณะเราเผื่อไทยกับคณะเราเผื่อไทยพรรคที่เพิ่งตั้งขึ้นมาละเพิ่งตั้งขึ้นมาจะ ตัดอนาคตไม่ออกไปนะเผื่อไทยเป็นพรรคที่ค่อนข้างจะไม่อยู่พรรคหนึ่งเพราะว่าประมาณ20 ปีที่ผ่านนี้ที่เขาตั้งขึ้นมา ขนาดเผื่อไทยก็ยังยอมให้ก็ยังยอม ก็ยังแพ้ให้กับความไม่ความรถของก้าวไกล นะครับผมนะหลอกก้าวไกลก็มีวิธีการของเขามีการที่เป็นคนรุ่นใหม่มีวิธีการนี้อันนี้รุ่นใหม่จริงๆ นะประเทศได้กับประชาธิปัตย์นะครับประชาธิปัตย์ตั้งแต่ความเป็นมาตั้งแต่แรกๆเดิมแก่100 ปีแล้ว80 90 ปีแล้วประมาณถึงนี้มันก็เป็นเรื่องปลองที่ธรรมดา ผมนะแต่เขาตามไม่ทันแต่เขาอาจจะลาลังแต่เขาอาจจะได้คะแนนนิยมน้อยเกินไปน้อยเกินมากที่เขาว่างไว้ แค่นั้นเองตอนนี้มีปัญหาวิทย์ว่า คือ ตั้งแต่วันนั้น จนถึงปัจจุบันเนี้ยเขาขาดไม่ถึงโอกาสไม่ถึงถึงกับเขาให้พื้นที่มันเปลือกับเขาให้พื้นที่กับคนรุ่นใหม่ คือไม่ใช่ว่าไม่เนี่ยเขาให้พื้นที่กับคนรุ่นใหม่ ค่อนข้างจะน้อยไปนิดนึงกับผมนะก็จะพอเอามาถึงยุคนี้พอการเมืองเนี้ยเขาใช้วิธีการหาเที่ยงเขาใช้วิธีการทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นในเรื่องปัจจุบันที่เป็นวิธีการของทำไมไม่นะ ประชาธิปัตย์อาจจะแก่ตามไม่ทันเท่านั้นเนี่ย ผมนะประชาธิปัตย์อาจจะแก่ตามไม่ทันเท่านั้นเนี่ยประเด็นอยู่ตรงนั้น ประเด็นวันนี้อยู่แต่ว่า มันเป็นช่วงต่อระหว่างคน รุ่นบุกเบิกเลยกับผมนะเขาเรียกว่าเป็นปูชนียบุคคลก็ได้รุ่นบุกเบิก กับคนรุ่นปัจจุบันเนี่ยมันเปลือกกับมันอย่างนี้กันอยู่มันอย่างโยกัน คนรุ่นเก่าเนาะครับบางทีเขาอาจจะคิดว่า เขาอาจจะประเมินค่า ของหลวงพ่อไอ้ไหมนี่หรือว่าตามไม่ทันหรือปนี้ว่าหรือแต่ว่าตามไม่ทันเขาคิดว่าเขาตามทันจริงๆมันตามไม่ทัน ตรงนั้นในนิดหนึ่งซึ่งวันเนี้ยปัญหาอยู่แต่ว่าไอ้จำเปลือกกับไอ้คนรุ่นปัจจุบันเนี้ย ให้มีพื้นที่กล้าไปยืนถึงวันนี้ก็มีพื้นที่กล้าไปแล้วไอ้คนรุ่นปัจจุบันนี้มีพื้นที่กล้าไปยืน ถูกนั้น แต่ว่าตำปืนล่ะครับคนรุ่นใหม่มันประสบการณ์มันดอย มันยังอะไรที่ต้องเรียนรู้ต้องอะไรต้องเรียนรู้ต้องทำไปได้ไปเรื่อยๆนิดนึง ตอนนี้ ประชาธิปัตย์นะ ถ้าว่าสามารถเอาความเป็นประชาธิปัตย์ ออกมาจริงๆออกมาคนรุ่นใหม่ใช้วิธีการของกล้องทำไม ไม่เนี่ยครับเปลี่ยนไป อันนี้ผมว่ามันไปได้ไกลมันจะไปได้แบบ ไปได้เรื่อยนะก็จะไหมครับผม อันนี้ครับคือถ้าเราทำหรือ ไอ้คนรุ่นปัจจุบันเนี่ยไอ้คนที่ขึ้นไปไอ้คนในโยเนี่ย ใช้วิธีการในปัจจุบันเนี่ยทำงานใช้วิธีการปัจจุบันเนี่ยครับเปลี่ยนไปแต่ว่าใจความ ประสบการณ์ดังเดิมของที่เดี๋ยวมีอยู่ ตรงนั้นเลยครับผมตรงนั้นเราถูกไม่ได้นะไอ้ก็เป็นกล้องดีแต่ว่าทำให้แตกต่าง จากถูกพรรคที่ผ่านมาทำให้แตกต่างอย่างที่บอกกับประชาธิปัตย์นี้ถือว่าเป็นสถาบัน การเมือง ก็จะไม่ครับวันนี้ถือว่าเป็นสถาบันการเมืองอีกแง่งแล้ว ทีนี้เราอีใช้ไอ้วิธีการแบบคนรุ่นใหม่เนี่ย จะให้ผ้าความเป็นสถาบันการเมืองใจผ้า ประสบการณ์ต่างๆที่เขามีอยู่เนี่ย ครับเปลี่ยนไปข้างหน้าผือ ตรงนั้นนะครับมันอยู่ตรงนั้นนิดเดียวตรงนั้นนิดเดียว ตอนนี้ ผมว่านะตอนนี้ประมาณปีสองปีนี้นะ ทำเพื่ออะไรกับไอเป็นเพื่อกับไอรักษาท่านเที่ยงของตัวเองไว้ก่อนวันนี้ว่าทำเพื่ออะไรกับไอรักษาท่านเที่ยงของตัวเองไว้ก่อน ทำเพื่ออะไรกับก่อกลุ่มไม่ได้ไว้ก่อนรักษา ท่านเที่ยงของตัวเองให้ได้ไว้ก่อนก่อกลุ่มไม่ได้ไว้ก่อนสร้างกลุ่มเป็นก้อนอะไรขึ้นมาก่อนซึ่งต่อจากขับเคลื่อนเอาไปข้างหน้า ช่องอย่างนะไอ้สิ่งดีๆที่เขามีของประชาธิปัตย์มันแตกต่างที่อื่นสำหรับผมนะสำหรับผมถือว่าประสบการณ์ 7 8 9 10 ปีที่เขาผ่านมา คนที่มีประสบการณ์ทางการเมืองเนี่ยคนเขาผมกับเขานายชวนหลีกภัยคุณบัญญัติไกลแต่นายยัน หรือแม้กระทั่งหลายชุดเลยคุณอภิสิทธิ์อันนี้คือคนที่เขามีประสบการณ์ทางการเมืองนะ ที่มันจะแตกต่างที่อื่นนะเราทำเพื่อกับไอ้เนี่ยผิดไอ้คนที่เขามีประสบการณ์ทางการเมืองเนี่ยถ้าต่ออะไรได้บางสิ่งบางอย่าง โดยที่คนรุ่นปัจจุบันโดยไอ้คนรุ่นที่ขึ้นไปแทนเนี่ย เป็นคน นำเสนอออกไป ในกับผมถ้าว่าเราตุ่มข้อดีๆอันไปเรามาจ้างไหม ปันเรือกับคาเราไม่กล้าไม่ทันก้าวไปอยู่แล้วปันเรือกับมันโชว์เผื่อใจไม่ได้อยู่แล้ว ผมนะนั่นไงซึ่งอีกอย่างนะผมอีกอย่างนะคือโอเค สำหรับผมนะ ผมว่า สมมติว่าถ้าเรามีนโยบายในสักเรื่องนะสมมติถ้าเราพูดชูเรื่อง การต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันไป อะไรประเภทนี้ชูเรื่องการต่อต้าน ทุจริตคอร์รัปชันชูเรื่องการเดือดร้อนขายเที่ยงอะไรชูเรื่องเนี้ยขึ้นมา โดยที่ไม่ อะไรกับโดยที่ไม่แปลว่า อีว่าพอดี พูดถึงประเด็นอย่างนี้พูดถึงประเด็นอย่างนี้พูดถึงประเด็นของการทุจริตคอร์รัปชันพูดถึงระบบยุติธรรมพูดถึงอะไรมันเนี่ยพูดถึงระบบไอ้นี่อย่างเดียวพูดถึงโครงสร้างไอ้นี่อย่างเดียวก็เปลี่ยนไอ้ประเภทนี้อย่างเดียวอย่าไปไม่ต้องไปเคยอะไรเรื่องของเขาเผื่อใจก็มีนโยบายอะไรเรื่องของเขาก็วานไป ครับถูกครับเปลี่ยนตรงนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมว่านะมันจะได้ไปไกลว่า ผมนะมันจะได้ไปไกลมันจะได้ไปไกลว่าสมมติว่าถ้าว่าเราตั้งไว้ว่าเราทำงานเพื่อ คนตัวนี้จริงๆเราทำงานเพื่อคนตัวนี้จริงๆผมว่า มันจะไปไกลว่ากับที่เราตั้งเป้าว่าเราต้องเป็นผู้นำรัฐบาล ทำไมนะเราต้องเป็นนายก ทำไมนะเราต้องเป็นหัวหน้ารัฐบาล ผมว่าถ้าว่าคิดปนานเท่ากับเราคิดแค่ทำไมหน้าทำไมเดียวแต่ถ้าเราคิดว่าเราทำการเมืองเพื่อทุกคนจริงๆก็เปลี่ยนนโยบายอะไรบางสิ่งบางอย่าง ต้องการสร้างสังคมที่มันดีๆมันจริง ขับเคลื่อน จิตวิญญาณของความเป็นประชาธิปัตย์ของคนมีประสบการณ์โดยวิธีการทำงานคนไม่เนี่ย ไปกันหน้าจริงๆไม่ต้องไปคิดว่าว่าไม่ต้องไปตั้งเป้าไว้ก่อนว่าเราเป็นฝ่ายค้านหรือว่าเราเป็นรัฐบาลตั้งเป้าว่าเราจะขับเคลื่อนในอุดมการณ์ทางการเมืองเนี้ยสำหรับคนส่วนใหญ่เนี้ยสำหรับคนทุกกลุ่มทุกวัย ทุกภูมิภาคเนี้ยบอกมันจะไปได้ไกลว่านะ ถ้าคิดไปนั้นนะมันจะไกลว่าถ้าเราตั้งว่าโอเคเราแค่ไม่เป็นฝ่ายเราแค่เป็นรัฐบาลอย่างเดียวจะทำงานมันก็ ไม่รู้นะ <laughs> พอจะทำนั้นมันก็จะปาตัวเองกันไปแต่ถ้าเราตั้งเป้าเราจะทำงานเพื่อทุกคนเราจะทำงานเพื่อทุกฝ่ายเราทำงานตามอุดมการณ์ที่เราตั้งเราทำงานที่เราว่าง ถึงจุดนึงก็มันจะป่าเราไปเองก็ถึงจุดนึงเพราะว่าเรามีความพร้อมจริงพอเรามีความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มาเราก็พร้อมที่จะเป็นรัฐบาลแต่อย่างที่จักกายภาพจริงๆครับผมนะนั่นคือความคิดของผมนะผมอยากเห็นภาพนั้นผมอยากเห็นภาพแต่ว่าทำงานเพื่อคนจริงๆถึงกับ ทีนี้ วันนี้กับผมรู้สึกว่านะผมรู้สึกว่ามันจะมีประโยคนึงที่เขาแรกว่าจริงๆเราประชาธิปัตย์เนี่ย ก็จะให้ความสำคัญกับชนชั้นกลาง ก็ให้ความสำคัญกับ คนที่มีบุคลิกภาพดีก็ให้ความสำคัญกับคนเมือง ก็ให้ความสำคัญกับอะไรที่มัน สามารถนั้นก็ให้ความสำคัญกับอะไรที่มันดูดีนั้นก็ให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ก็ให้ความสำคัญ กับภาพลักษณ์ที่เป็นคนชนชั้นกลางที่เป็นคนมีระดับ ผมว่าถ้าให้มองปานนั้นก็มันก็แคบขึ้นไปนะ แคบมากๆ <laughs> ว่ามันแคบขึ้นไปผมว่าเขาต้องมาคิดประชาธิปัตย์ต้องมาคิดปานนั้นแน่นอนครับผมนะผมว่าประชาธิปัตย์ต้องคิดวางแผนไหม ทำเพื่ออะไรครับผมไอ้เป็นตัวแทนของคนทุกรุ่นเชื่อมต่อระหว่างความคิดของเด็กรุ่นใหม่ที่มันขึ้นมาเนี่ย ทำเพื่ออะไรกับเชื่อมต่อวิธีการทำงานของเด็กรุ่นใหม่ที่มันขึ้นมาเนี่ย ขับเคลื่อน จิตวิญญาณขับเคลื่อนความเป็นประชาธิปัตย์ของคนรุ่นเก่า ให้กับเชื่อมต่อคนระหว่างรุ่นให้ได้ พยายามเป็นตัวแทนของคนทุกกลุ่มไม่ได้ผมว่าตรงนี้มันจะ ทำตรงนี้ได้ผมมันจะไปได้ไกลนะมันจะไปได้ไกลกว่านี้มาก เนี่ยผมก็คิดความคิดของผมนะผมว่าผมอยากให้ไปตามแนวนี้มากกว่า ผมนะ เพราะว่า <laughs> อย่างที่บอกกับเนี่ยผมก็เล่นไปตามเรื่อยเปื่อยตามความคิดของผมนะผมบอกแล้วผมเป็นชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง จะไม่ใช่มีความรู้เลยนี่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางการเมืองไม่ใช่นักวิเคราะห์ทางการเมืองอะไรแก่ชาวบ้านคนธรรมดาคนที่พอติดตามข่าวกล่าวมานะเป็นชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งที่พอว่าได้แต่ตกใจก็แล่งไปตามเรื่องตามราวไว้ได้แต่พอนี่นายก็ว่าไปตามเรื่องตามราวนะ ผมมันหวานไปอย่างที่บอกกับเนี่ยวันนี้ทำรับความคิดของผมมันนะ ผมอยากให้ประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นตัวแทนของคนทุกกลุ่มจริงๆทำเพื่อกับโดยเชื่อมต่อระหว่างคุณเด็กที่มันขึ้นมาเชื่อมต่อระหว่างเด็กมันขึ้นมากับคนรุ่นเก่าไม่ได้เด็กที่มันขึ้นเนี่ยบางทีอาจจะมีวิธีการกระบวนการคิดกระบวนการทำงานที่เป็นปัจจุบันแต่มันยังขาดประสบการณ์แต่มันในขาดไอ้ที่อะไรบางสิ่งบางอย่าง คนรุ่นบุกเบิกกับผมผู้ชนีบุคคลคนทำกันคนเก่าๆแก่ๆยังก็มีประสบการณ์เต็มเปี่ยมซึ่งอีทำเพื่อกับไอ้ครับสามารถขับเคลื่อนจิตวิญญาณตรงนั้นโดย แบบวิธีการของคนรุ่นใหม่ไปได้ นั่นเพื่อครับ ตั้งนโยบายเลยนโยบายของเราคือว่าเกี่ยวกับทุจริตคอร์รัปชันเกี่ยวกับการทุจริตไกล่เกลี่ย เกี่ยวกับการทำงานเพื่อคนทุกกลุ่มจริงๆเพื่อคนทุกวัยจริงๆเพื่อคนทุกภูมิภาคจริงตั้งเป้าหมายงานเดินไปโดยไม่ต้องไป ไปบอกว่าฝ่ายซ้ายไม่ดีโดยไม่ต้องไปบอกว่าฝ่ายขวาไม่ดี กับผมนะถ้าวิพากษ์วิจารณ์คือวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นที่มันเกี่ยวกับโครงสร้างนั้นก็จริงๆถ้าไหวไปวิพากษ์วิจารณ์ตัวคุณนะก็ว่าไปเป็นระดับรองอันนี้ผมอยากเห็นปานนั้นมากว่าผมนะถ้าผมว่าเราทำนั้นได้ก็ ผมว่าจะไปได้ไกลเลยซึ่งอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมว่าถ้าว่า เราตั้งใจทำงานเพื่อทุกคนจริงๆเพื่อคนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยเพื่อขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะจริง อีเป็นฝ่ายค้านก็ได้ อีเป็นรัฐบาลได้ยืนตรงไหนก็ได้มันไม่ทำกันก็ทำที่ทำกันว่าคุณคือเจ้าคุณคือกลุ่ม คุณคือองค์กรคุณคือรัฐบาลที่ขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะเพื่อทุกคนจริงๆแต่นั้นพอเนี่ยผมนะก็วานไปแค่นาทีวันนี้ผมก็แรงเนี่ยกับกรณีอะไรกัน YouTube นิดนึง ที่นาทีนะผมไปอารมณ์ผมนิดนึง อยู่วันทุกวันนะผมอันนี้เป็นข้อแก้ตัวนะอยู่วันทุกวันเดี๋ยววันช่องวันเวลา เราไปธุระข้างนอกอะไรก็ต้องจัดการให้มันเรียบร้อยนะผมไม่ใจโยปนีไปจากรถต่างปีต่างอย่างไม่จ่ายกับผมนะ ผมก็รู้กับวันนโยเนี่ยพอเรายกเราต้องเวลาเราเข้าสังคมนึ่งมาอย่าทางสังคมเราต้องยั่งตัวอย่างวันผมเนี่ยบางทีเราก็ต้องทำให้มัน เหมือนคนอื่นก็ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้เกียรติคนอื่น จะผมนะเพื่อให้ดูดีแต่ว่าตอนเนี้ย เราหนังของบ้านตรงนี้ทุกวันเราทำอะไรไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีก็ต้องปล่อยเป็นธรรมชาติคิด โอเคนะเนี่ยเขาอ่านไปโอเค มาสรุป ผมว่าผมเป็นคนผมว่าผมจำกัดความตัวเองนะจำกัดความให้ตัวเองว่าผมเป็นคนรุ่นปัจจุบัน ผมเป็นคนรุ่นประไหม ผมก็จำกัดความตัวเองว่านะผมเป็นคนรุ่นปัจจุบันผมเป็นคนรุ่นประไหม คนรุ่นใหม่ก็โอเคเด็กที่มันขึ้นมา มันก็มีวิธีการมันก็มีกระบวนการคิดอะไรที่เก่งเก่งมากๆสามารถขับเคลื่อนได้ทุกสิ่งทุกอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ว่ามันด้อยประสบการณ์ คนรุ่นเก่า บางทีเขาวิธีกระบวนการการคิดวิธีการทำอะไรก็อาจจะตามเด็กรุ่นใหม่ไม่ทันแต่เขามีประสบการณ์แต่เขามีอุดมการณ์ แต่เขามีแกนแต่เขามีท่าหาซึ่งเราทำเพื่อให้ตรงที่งานมา ลงตัวเสียพอดี ผมนะเราทำเพื่อกับเราตั้งนโยบายเพื่อเราวางนโยบายเพื่อให้ทำงานเพื่อสาธารณะจริงๆเพื่อทุกคนจริงๆเพื่อทุกกลุ่มชนชั้นจริงๆไม่เหมือนชนชั้นกลางที่เขาว่ามาไม่เหมือน ไม่แบบครับ ไม่เป็นตัวแทนของเฉพาะคนชนชั้นกลางเป็นตัวแทนของคนทุกภาคส่วนจริงๆเป็นตัวแทนของคนทุกกลุ่มจริงๆ ตั้งแต่เด็ก ผู้ใหญ่ วัยกลางคน ตั้งแต่กลุ่มเกษตรกร จะเป็นกลุ่มส่วนใหญ่กลุ่มผู้ขายแรงงานกลุ่มเกษตรกร ชนชั้นกลาง หรืออีกระดับหนึ่ง ทำเพื่อก็ได้กับให้เป็นตัวแทนของคนทุกกลุ่มจริงๆทำเพื่อกับให้สามารถขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะเพื่อทุกคนจริงๆตั้งเป้าไว้โอเคไอ้นี่คือนโยบายของเรา ไอ้นี่คือเป้าหมายของเรา เราจะเดินไปตามทางนี้ เราจะปราบทุจริตเราจะไม่เอาทุจริตคอร์รัปชัน เราจะไปซ่อมแซมโครงสร้างสังคมตรงไหนที่มันเป็นชำรุดบกพร่องเราจะพาไปซ่อมแซมตรงนั้น เราจะไปปรับปรุงตรงนั้น ไก่ตายกับเราของเขาไก่คว้ากับเราของเขา เราจะพูดถึงเรื่องนี้ เราจะตั้งภาพกันนี้ นี่ครับผมอยากเห็นแบบนั้น เมื่อถึงจุดนึงจริงเมื่อเรามีความพร้อมจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มาเองถึงจุดนั้นมีความพร้อมจริงๆ พอทิ้งที่เราไปยืนจุดตรงจุดพอ จุดที่เราไปยืน ที่เขาไว้วางใจให้เราเป็นผู้นำจริงๆเราก็มีความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเราก็เปลี่ยนไปได้โดยไม่เสียโอกาส โอเคครับผมที่อานาทีนะขออนุญาตครับผมวันนี้ไลฟ์กัน Facebook ไลฟ์กัน YouTube นิดนึง แรงนายาวิทย์ ไปก็ต้องข้อไปกันแล้วกันนะผมมาเล่นในตอนนี้ ผมกับพยายามสื่อสารมาแหละเนี่ยผมไม่ใช่คนรวยอะไรมากมายผมแก่เด็กคนแก่ชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งความรวยน้อย พาตัวเองแต่ไม่รอตีแต่ว่าในเมื่อยุคนี้สมัยนี้มันมีโซเชียลมีเดียมันมีอะไรเราสื่อสารไปมันก็ไม่ผิดที่เราจะสื่อสาร ความคิดของเราไปความคิดที่ดีๆเราไม่ได้บอกว่าความคิดของเราเนี้ยดีที่สุด เราไม่ได้ไปที่กล่าวคนอื่นว่าความคิดของคนอื่นใช้ไม่ได้ เราแค่บอกว่าเนี่ยนี่คือความคิดของเรานะจุดเล็กๆจุดหนึ่ง ตรงนี้ปันนี้ โอเคครับผม 4 ทุ่มกว่าแล้ว โอเค ตอนนี้ก่อนนะผมนะ 4 ทุ่มกว่าแล้ว คนตายก็จงนี่ก็ คงจะไปหน้าพ้นแล้วแหละกระตัดยางแต่ได้ว่าการลาววานไปตามเรื่องตามราวลาว เนี่ยครับผมวานไปชีวิตไม่ทิ้งก็ดิ้นไป จริงตายวิทย์แล้วกันนะ ถ้าพี่ปี โอเค วันเนี้ยทุกคนเห็นแล้วว่าทางก็มีปัญหาจากวูแมนนี่ปัญหาจากกรรม ล่าสุดปัญหาที่นายแปลงนี่ก็ดีไป ปัญหากระบวนการยุติธรรม ปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน ปัญหาการทุจริตใกล้เที่ยงถูกจุกถูกกระไหมเวลามีการเลือกตั้งปัญหานี้ก็มีอยู่ โอเคเราอย่ามองว่านี่มันเป็นเรื่องปกตินะเราต้องมองว่านี่ว่ามันไม่เป็นเรื่องปกติ เราห้ามมองเป็นเรื่องปกติเลยครับถ้าเมื่อใดที่เรายอมรับว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ไอ้การทุจริตคอร์รัปชันกระบวนการยุติธรรมที่มันไม่มีความ บิดเบี้ยวอยู่ตรงไหนตะกี้หนึ่งโครงสร้างไหนเดี๋ยวมีความหลอกหลอนถ้าเรายอมรับว่านี่มันเป็นความปลองชีวิตเลยแต่ครับเรายอมรับความไม่ดี เราต้องไม่ยอมรับมัน วิธีการดีที่สุดคือเราตัวเราแต่ละคนเนี่ย ผมว่ามีวิธีการของตัวเองนะที่จะไม่ก็เรียกอะไรนะไม่ไปสนับสนุนไม่ไปก้าวร่วมไม่ไปเป็นตัวหนึ่ง พยายามที่ตัวออกมา ถ้าทุกคนคิดปะเนี้ย ผมว่าอย่างน้อยๆมันก็ สังคมเนี่ยมันอยากค่อยๆดีขึ้นไปเองเลย ผมนะถ้าว่าเราทุกคนคิดปะเนี้ยเราทุกคนไม่มองว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นอย่างปกติชีวิตได้นะการทุจริตคอร์รัปชันนี่มันข้าวทุกย่อมยากระบวนการยุติธรรม ทุกสิ่งทุกเรื่อง ทุจริตคอร์รัปชันอาชญากรรมทุกรูปแบบได้เลยแต่ถ้าเรามองว่าที่มันเป็น ทุกวันนี้ที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้มันเป็นเรื่องปกติไม่โอเคเราต้องมองว่านี่มันไม่เป็นเรื่องปกติ วิธีการที่สุดคือเราไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวมันพยายามปาตัวเองแต่ละคนปาตัวเองออกไปออกห้างต่อให้เขาโยนตังไม้เราหรือ โยนตังไม้2,000 3,000สมมติไปนะ เราแก่ปัดมัน เราแก่ไม่รับ จบ อีกประเด็นหนึ่ง อันนี้ผมต้องชี้นิ้วไปเต นักการเมืองทุกคนผมเข้าใจกับว่านี่นะอันนี้ผมก็ชี้นิ้วไปเตนักการเมืองทุกคน ไอการที่คุณจะขึ้นไปยืนตรงนั้น เท่ากับคุณอาถ้าตัวจะเป็นผู้นำเท่ากับคุณ เป็นผู้นำทางความคิดระดับหนึ่ง ในเมื่อคุณ เป็นผู้นำทางความคิดระดับหนึ่งนะ คุณก็สามารถชี้นำสังคมในบางเรื่องได้ยกตัวอย่างว่าคุณก็สามารถชี้นำสังคมเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันบอกว่ามันไม่ดีได้คุณจะสามารถชี้นำสังคมเรื่องการทุจริตไกลเที่ยง คุณสามารถชี้นำสังคมในเรื่อง กระบวนการยุติธรรม ที่มันบูดเบี้ยวที่มันบกพร่องที่มันต้องแก้ไขได้ อันนี้ผมก็ชี้นิ้วไปที่นักการเมืองทุกคนนะโอเคในเมื่อคุณ จะมาไหนนี่คุณจะต้องมีความคิด ที่อยู่ข้างหน้าไปแล้วระดับหนึ่ง อันก็หมายถึงว่าคุณสามารถชี้นำสังคมได้ มากกว่าชาวบ้านธรรมดาชี้นำสังคมในทิศทางที่ดีขึ้นดีกว่านะครับ โอเค อ่ะ ทางนี้ก่อน ไม่มีไดอะล็อกนะอะไรก็เรียกว่าไม่ได้เขียนบอทไม่ได้เขียนได้เลยประมวลความคิดแล้วก็แลกไปปิกมังทุกมังกับไปหวานไป โอเค ที่ตุ่มกลึงแล้ว ตอนนี้ก่อน วันหน้าวันหลังแล้วแต่โอกาสแล้วแต่ความรู้สึก แล้วแต่ความคิดแล้วแต่เรื่องที่อยากอีแรก โอเคไปละ วันนี้รับสบายทุกคนนะผม